ในเดือนแห่งความรักนี้นะฮะ NOA Computer มีส่วนลดให้สูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะฮะสำหรับโน้ตบุ๊ก ASUS VivoBook Series และ ZenBook Series นะฮะส่วนที่เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็จะมีทั้งแบบ All in One และเป็นแบบ Desktop นะฮะวิธีการใช้ส่วนลดนี้นะฮะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ NOA Computer นะฮะเลื่อนลงมาล่างสุดก็จะมีส่วนลดให้เราเก็บนะฮะเก็บส่วนลด สองพัน บาทอันนี้นะฮะ เสร็จแล้วเลื่อนกลับไปด้านบนนะเลื่อนตรงนี้เข้าไปหน้านี้นะฮะ เลือกหาโน้ตบุ๊กที่เราสนใจนะฮะรุ่นที่เราสนใจอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะยกคำสั่งซื้อรุ่นนี้เป็นตัวอย่างนะฮะเป็น ASUS VivoBook เอส สิบสี่ นะฮะ ยกตัวอย่างรุ่นนี้นะฮะราคาเต็ม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะอันนี้เป็นโปรโมชั่นของทาง ASUS นะฮะลดลงมาเหลือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะตรงนี้นะจะมีปุ่มสั่งซื้อสินค้าอยู่นะครับพอกดเข้ามาตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะเลือกคูปองส่วนลดนะ นี่ก็จะเป็นคูปองที่เราเก็บมาเมื่อครู่นี้นะครับ ASUS มอบส่วนลดพิเศษวันวาเลนไทน์นะครับกดเข้าไปเลยนะมันก็จะได้รับส่วนลดมาเพิ่มอีก สองพัน นะจาก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดมาเพิ่มอีก สองพัน นะก็จะเหลือเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็สรุปว่ารุ่นนี้นะก็จะได้รับส่วนลดถึง สี่พัน บาทเลยนะครับ วิธีการจัดส่งนะก็จะเป็นส่งด่วนพิเศษแบบ อี เอ็ม เอส นะใช้ขนส่งของไปรษณีย์ไทยนะต่อมาสำหรับลูกค้าที่รับด้วยตัวเองที่หน้าร้านนะฮะก็จะมีที่รับด้วยตัวเองที่สำนักงานใหญ่บริษัทนครโอเอจำกัดนะหน้าร้านก็อยู่ที่หมู่บ้านเมืองทองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะส่วนอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่นี่นะครับรับด้วยตัวเองที่ ASUS Store สาขาเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะฮะก็จะได้สิทธิ์แลกซื้อหูฟัง ROG Delta S Core นะมูลค่า สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะก็แลกซื้อเพียงแค่ แปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะซื้อโปรโมชั่นแลกซื้ออื่นๆก็มีนะมีทั้งเมาส์ ASUS Pen แผ่นรองเมาส์กระเป๋า อาร์ โอ จี อะไรต่างๆเนี่ยมีหมดนะฮะระยะเวลาโปรโมชั่นนะก็เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะฮะโค้ดส่วนลด มีจำนวนจำกัดนะฮะรีบกดเข้ามานะครับสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ NOA Computer by Nakhon OA นะครับและ ASUS Store by Nakhon OA นะครับ